สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะ จะเสนอขายนะคะ Honda Accord ปี สองพันสิบสาม นะคะ รถประวัติเก่านะ รถไฟแนนซ์ยึดช่วงโควิดระบาดนะคะ เจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวนะคะ เราก็เอ่อเหมือนแบบรถประมูลมานะคะ ตอนนี้ประมูลไฟแนนซ์ยึดนะคะ ก็รับเอ่อรับมาขายต่อช่วงนะ ตัวนี้ประวัติเก่าดีมากนะคะ ใช้งานมาน้อยปี สองพันสิบสาม นะคะ สองพันสิบสาม นะ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้สลูปนะคะ สลูป สองจุดศูนย์ สลูปนะนะคะ เป็นสีบอล สีบอลเทาเข้มๆนะคะ อันนี้เดิมเจ้าของเดิมมานะ จะได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบชายล่าง อ่า เห็นไหมสเกิร์ตรอบชาย เดี๋ยวพวกอ่าเครื่องแผ่นป้ายจะเปลี่ยนใหม่หมดนะคะ เปลี่ยนเป็นป้ายป้ายกรุงเทพแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ล้อเดิมนะคะล้อเดิมมาตรฐานของ Accord เขาเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอัดอัดขอบอ่าสเกิร์ตชายล่างมานะคะ ให้ความละมุนนะคะ ความละมุนนะ ไฟนะคะ ไฟด้านหน้านี่คือ ก็เหมือนแบบอ่าไฟเดิมไฟดั้งเดิมเขาเนี่ยมันจะมีแบบเขาเรียกว่ามันจะไม่ไม่ไม่ใสแวววาวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นพิมพ์นะคะ พิมพ์ของเขาสเปคตัวเขานะคะ อ่า ด้านหน้านี่ค่ะ ประมาณนี้สีเต็มนะคะ สีรถอ่ะเอ่อสีเรียบร้อยนะคะ สีเรียบร้อยทั้งคันนะคะ ไม่มีแบบเอ่อกระด่างกระดำนะ อันนี้ก็พร้อมใช้พร้อมวิ่งนะคะ บนท้องถนน ปี สองพันสิบสาม ซันรูฟเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว อี แอล นะคะ อืม อี แอล สองจุดศูนย์ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ติดแก๊ส ไมล์ประมาณแสนสอง ไมล์ผ่านตาที่ขับรถมาเมื่อกี้นะคะแสนสองหมื่นกิโลเมตร ไมล์น้อยถือว่าไมล์น้อยนะปี สองพันสิบสาม นะคะ เครื่องเครื่อง สองพัน ช่วงล่างละมุนนะคะ ขับละมุนมากนะคะ ขับแล้วนะคะ ไปถ่ายมาแล้วรีวิวข้างนอกมา ตอนนี้ก็มาหลบแดดนะคะ แดดมันร้อนหน่อย ก็มาหลบแดดนะ จะถ่ายแบบในที่ร่มให้ต่อนะคะ จะเห็นว่าคันนี้น่าใช้มากๆนะคะ ถึงเป็นสีบอลที่อันนี้ยังไม่ขัดนะคะ ยังไม่ขัด ยังไม่ขัดสีนะ มันจะเป็นแบบ อืม สีมันยังแบบไม่แวววาวนะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยางดันรูปนะคะ Honda Accord ขอบเท่าไหร่ เดี๋ยวดูหาขอบให้ขอบสิบเจ็ดนะคะ ขอบสิบเจ็ดนะคะ โอเคยางก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะคะ ไม่น่าเกลียดนะคะ พร้อมใช้นะคะ อันนี้ไฟด้านข้างรถ เดี๋ยวดูภายในนะ ภายในสะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ ภายในเป็นสีสว่างนะคะ สีครีมสว่าง เบาะนะคะ เบาะด้านหน้านะคะ เบาะคนขับด้านหน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะสีครีมนะคะ อันนี้อ่าแผงข้างประตูเนี่ยปีลายไม้นะคะ เห็นเลยโดดเด่นนะคะ ตัดเย็บสวยงามได้เป็นอ่าหนังนะคะ หนังครีมนะคะ หนังสีครีม สองเฉดสีสีดำนะคะ พลาสติกหนังสีดำเข้มแข็งนะคะแข็ง อันนี้ก็ถือว่าอ่าด้วยความเขาเรียกว่าอะไร โครงสร้างของแผงกระจกประตูนะคะแผงข้างประตูนะคะด้วยความสวยงามเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานอ่านะคะเบาะสีครีมนะคะสีครีมทองนะคะสีครีมสว่างแล้วกันนะคะคืออ่าไม่มีช้ำนะคะเบาะไม่ช้ำเลยนะคะใช้งานมานี่คือละเมียดละไมนะละมุนมากนะคะ เบาะนี่คือคนใช้ต่อช่วงงานนี่ก็คือพร้อมใช้งานต่อช่วงนะคะ ภายในโทนสว่างนะ โทนสว่างนะภายในนะคะ ภายในก็โทนสว่างนะสีครีมนะคะ อันนี้สีดำนะคะสีคอนโทนสีดำนะคะแล้วก็มีจอนะคะจอมาประมาณเจ็ดนิ้วละอันนี้ค่ะจออันนี้กล้องถอยหลังนะคะเวลาถอยหลังนี่เห็นเลยนะคะเห็นทุกมิตินะคะ เอ่อ ภายในนะคะภายในก็สว่างนะคะก็นะคะคอนโซลโทนดำนะคะแล้วก็มีจอมากับตัวรถนะคะจอนะมีการประกอบขึ้นมาใหม่นะคะหมายถึงว่าอ่าปรับปรุงหมายถึงอัพอัปเกรดมาใหม่นะคะ กล้องมันต่อเชื่อมต่อกล้องด้านหลังนะคะเวลาถอยรถเนี่ยจะเห็นเป็นเอ่อ เห็นเป็นแบบเขาเรียกว่า กล้องถอยหลังชัดเจนนะคะ ก็เอ่ออันนี้เป็นอ่าเขา เจ้าของเดิมนะคะอัปเกรดการใช้งานมานะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์ พวงมาลัยฟังสีมันชั่นนะคะรองรับคำสั่งนะคะอันนี้เป็น Airbag เอ บี เอส นะคะสองข้างนะคะฝั่งนู้นด้วยนะคะฝั่งคนนั่งแล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะ ราคาที่สี่แสนเก้าหมื่นอ่าสี่แสนสามหมื่นเก้าพันไม่แพงนะคะสำหรับอ่ารถค่อนข้างจะ สวยงามคือคำว่าบ้านในแบบบ้าได้เดิมได้บางมากนะคะเดิมและบางมากไมล์แสนสองกิโลเมตรแสนสองหมื่นกิโลเมตรก็ถือว่าไม่เยอะนะคะสำหรับปีสองพันสิบสามนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะด้านหน้านะคะ ทั้งเอ่อเขาเรียกว่าใต้ฝากระโปรงกระโปรงนะทุกมิติสี่ด้านนะคะน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ เขาโครงเดิมนะคะเดี๋ยวได้ดูสลูปนะคะนี่สลูปนะคะ คันนี้เป็นสองพันสลูปนะคะ ปีสองพันสิบสามมันมีคันหนึ่งสีขาวคู่กันแล้วไมล์ห้าไมล์แมทแปดหมื่นขายไปแล้วนะคะตัวนี้เป็นสีบอลสีบอลเทานะคะ ก็ราคาก็ลดหย่อนลงมาประมาณสองหมื่นนะคะปี ไมล์ก็เยอะกว่ามาหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ตั้งเหลี่ยมกันประมาณสองหมื่นนะคะก็ตัวนี้ก็สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ท่านใดหารถเป็นเอ่อตระกูล Accord นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตัวนี้เครดิตดีๆฟรีดาวได้นะคะรับรถศูนย์บาทก็ได้หรือ ดาวเยอะก็ผ่อนน้อยลงก็ได้นะคะก็แล้วแต่นะคะตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่านะคะ ประมาณ เก้าพัน ประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย หกปีนะคะ คาบเกี่ยวแล้วแต่ สถาบันไฟแนนซ์นะคะก็มีธนาชาติเกียรตินาคินกรุงศรีไทยพาณิชย์เนี่ยเป็นพื้นๆนะคะ รองรับนะ อันดับแรกเราจะได้คือความสดของตัวรถนะคะ ที่มาคือประวัติดีชัดเจนนะคะอันนี้คือได้เลยนะคะ ข้อนี้คือข้อดีที่สุดของเขาความโดดเด่นของตัวรถเลยนะคะ สิบสาม สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะคะ Honda Accord Sunroof ด้วยนะคะ เป็นตัว E น่าจะ อี แอล นะคะ ต้องดูสเปคอีกที เดี๋ยวให้ข้อมูลไว้ด้านล่างรถนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโครงสร้างตัวรถเนี่ยได้ความสดมากนะคะ ด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวจะให้ภาพแบบละเอียดนะคะ อ่า ใบด้านท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ติดตามนะลูกค้านะคะ อ่า มีไฟสองชั้นสีขาว ขาวตัดแดงนะคะ สเกิร์ตอาจชายล่างเป็นท่อนะคะ ท่อไอเสียด้านล่างนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ สีนี่คือคือสีสีเนี่ยก็คือแบบยังไม่ขัดนะคะ มันจะมีแบบยังไม่เงาแวววาวเท่าไหร่นะคะ ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะคะ ก็ออกตัวไว้ก่อนนะ แต่โครงสร้างทั้งตัวรถนี่คือ คุณภาพเต็มคันเลยนะคะอ่าเอกสารการผ่อนไม่ยุ่งยากนะคะ ท่านใดบอกว่าเออจัดไฟแนนซ์ง่ายไหมไม่ยากนะคะ ช่วงนี้จัดออนไลน์ได้นะคะ ท่านใดที่อยู่เหนือล่องเหนืออีสานใต้นะคะ ถ้าต้องการรถจะไปใช้งานโดยที่เอ่อดาวก็ได้ ไม่ต้องดาวก็ได้นะคะ ก็ลองทักทายมานะคะ ของเราก็มีไฟแนนซ์ออนไลน์ให้นะคะไฟแนนซ์ออนไลน์ของเราก็ เช่นทักทายทีมขายของเราคุยในไลน์คุยในไลน์แอดนะคะ แล้วก็บอกว่าอาชีพนี้หาทำงานอะไรรายได้เท่าไหร่นะมีประวัติการผ่อนนู่นนี่นั่นอย่างไรนะคะ ก็ให้ข้อมูลทิ้งไว้นะ ว่าสนใจเอ่อจะนะคะเรียกว่าจะต้องการจะใช้รถนะคะ อย่างไรก็คุยกับทีมขายของเรานะคะ ทีมขายชื่อคุณตันหยงนะคะ ชื่อคุณตันหยงนะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้านะคะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สองนะคะ เปิดทุกวันนะคะ กรุงเทพเขตบางแคนะคะ เป็นตลาดใหญ่นะคะ ตลาดรถยนต์มือสองยังไงก็ฝากไว้นะคะ เป็นทางเลือกไฟแนนซ์ออนไลน์เรามี เอกสารดีฟรีดาวน์ได้ รับรถศูนย์บาทได้สบายๆนะคะ การผ่อนก็ประมาณการนะ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท หก ปีนะคะสำหรับรถปีใหม่ๆ ปี สิบสาม นี่ถือว่าใหม่นะคะ Accord เป็นโฉมนี่ค่ะโฉมนี่เอ่อโฉมตัวนี้นะ Gen แปดนะคะ Gen แปด ใช่ น่าจะเป็นตัว Gen แปด ยังไม่ข้าม Gen เก้านะคะตัวนี้นะคะได้อ่าคุณสมบัติที่ทีมรีวิวเห็นนะคะ ก็ได้ความสดสดมากนะคะ สดเค้าโครงนี่คือน่าใช้นะคะนะน้ำมันล้วนไม่ติดแก๊สนะคะ ก็บอกไว้เลยนะคะว่า ตัวนี้ไม่ผิดหวังแนะนำได้เลยนะคะ เอกสารการผ่อนนะคะ ก็มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะอ่าสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือน statement หกเดือนนะคะ บริษัทห้างร้านต่างๆ ก็ใบจดทะเบียนพาณิชย์การค้านะคะ คู่กับ statement นะคะ อันนี้ง่ายเลยนะคะ ขายของออนไลน์ก็รับหมดนะคะ ช่วงโมงนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ง่ายอนุมัติไวนะคะ เพียงท่านติดต่อมานะคะ เราก็รอนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลาสามโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ กรุงเทพบางแคจะนัดหมายทีมขายของเราดูรถได้นะคะ ลองขับรถก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะคะ เพียงท่านแวะมานะคะ หรือทักทายว่าจะเข้าไปชมรถอย่างไรก็ add ไลน์คุยได้เลยนะคะ ทีมขายนะคะ ชื่อคุณตันหยงนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง นะคะ อย่างไรก็ฝากไว้สักคันเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Accord คันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับรถดีๆสวยๆนะคะน่าใช้นะคะ คันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ